โอเคครับ
เดี๋ยวผมแวะไปฮะ
<laughs>
โอเคเอาผมแวะไปข้างล่างแล้วโอเค มาทุกคน
พี่มาบีบ
เพชรอุ้ย
เปรมตกไม้แล้วฮะ
เกือบเตะไม่แตก
เชิญจ้าพี่บีบนะ
บีบเลย
พี่บีบนะ
เป็นไรเกิดอะไรขึ้นอย่าอย่าเพิ่งเอาน้ำไหม
เป็นไร
เอาน้ำไหมเอาน้ำก่อนนั่นนะ
อีกนิดนึงขี่หลังแล้วนะ
แบกด้วยหมายถึงคืนนี้แบกด้วย
ได้ไหมครับ
ได้เดี๋ยวยืนหลังให้
มาครับเดี๋ยวกันเข้ามาจะได้
ซ้อนให้เดี๋ยวซ้อนให้
ครบองค์ประชุม
พี่บุญเข้ามาหน่อย
เข้ามา
ได้
ชิดกันไว้
ขี่คอ
ชิดกันไว้
โอเคครับไปเลยเนาะ
ครับผม
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
ครับผมก็
Revamp
Revamp
ครับ
The Undead Story ครับผมใช่ที่จริงมันเป็นถ้าก่อนหน้าจะชื่อว่า The Vampire Project ที่ทุกคนเคยเห็นมาก่อนแล้วใช่ครับผมก็แต่วันนี้มาเปิดตัวในฐานะของแกมมี่
ใช่ครับผม
ใช่ GMMTV ครับผมใช่ก็มีการปรับเปลี่ยน pilot
ไปเพียง pilot เล็กน้อยในเรื่องของตัวนักแสดงเล็กน้อยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยครับผม
มีความสนุกสนานหรือว่าแบบ
ปริศดีปริศนาลึกลับบางอย่างปริศนา
ลองไปสังเกตดูดี
ๆมันคือเป็นแวมไพร์
ไม่บอก
ชื่อเรื่องขนาดนั้นแล้ว
Revamp ฮะ Revamp
ก็เป็นแวมไพร์นั่นแหละแต่ บางอย่างก็อาจจะไม่ได้เหมือนแวมไพร์ที่แบบเคยเห็นกันมาเช่นแบบโดนแดดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นการตีเขาเรียกว่าตีความแวมไพร์ในรูปแบบของเรา
ใช่ของเราเองใช่
ครับผม
คือทา sunblock เรา ทา sunblock
ทาได้
เข้าได้ครับก็
กันแดดเข้าได้
ผมทาให้ได้ครับ
เป็นไงบ้างล่ะเราฝั่ง
คนอื่น
คนอื่น
ครับ
นักแสดงท่านอื่นนะครับผมยังไงบ้างเรารับบทเป็นอะไรก่อน
เราก็สแตมนะครับรับบทเป็นปกป้องครับเป็นน้องชายของพี่เปรมครับ
ครับผมใช่ฮะ
แล้วก็
ผมก็มาร์คกิรันธนินนะครับรับบทเป็นเมทัศน์ครับผมเป็นผู้ดูแลประจำตระกูลแวมไพร์ของพี่บุ๋ม
ครับผม
ครับเคครับรับบทเป็นเจดครับ เจดก็เป็นตัวเป็นเจ้าของแกลเลอรี่ครับ
น้องลุก
ผมลุคทีมสันนะครับก็รับบทเป็นเมคินนะครับในเรื่องนี้เมคินก็เป็นแวมไพร์
ครับผมแซนต้านะครับผมก็แซนต้ารับบทเป็นคีอาครับผมในเรื่องก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันครับ
พอมาร่วมงานกันมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้าง
โอ้ยไม่ต้องมันไม่ได้เรียกว่าต้องปรับตัวเลยจริงๆเรารู้สึกว่า
เราอาจจะอยู่ใน gen เดียวกัน
ใช่เคยเจอกันมาผ่านๆหมดแล้วอย่างเคนี่ก็ เจอกันมาก่อนอยู่แล้วใช่จะมีน้องลุกที่แบบเข้ามาใหม่แรกๆน้องตื่นเต้นอยู่ก็แบบต้องช่วยๆกัน
พี่เคยิ้มเลย gen เดียวกัน
เฮ้ย gen เดียวกันนะ
นานๆทีจะเจอครับ
จริง
เนี่ยอย่างเคก็อายุพอๆกับ ลุก
ฮะเค
21 22
เคเอาใหม่
เราดูแลยังไงบ้างเราเป็นพี่ใหญ่ที่สุดใน
ไม่ใช่
ไม่นี่
นี่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อ๋อ
ใครเป็นพี่ใหญ่สุด
อ๋อโอเคหมายถึงว่าในฐานะแบบ GMM ไงที่ไปอยู่
เห็นไหมเนี่ยเขารุ่นเดอะแล้วนะ
ก็นะน้องๆ
นะฮะ
ไงบ้างพอเขามาร่วมงานกับค่ายเราเราต้องมีรับน้องไหมหรือว่าต้องดูแลน้องยังไง
ไม่มีครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย
ไม่มีเลยไม่
เราต้องมีบ้างหรอกเราก็ดูแลต้อนรับ
ไม่ทุกคนเนี่ยคือรู้จักกันมาก่อนแล้วไงเราเนี่ยก็เหมือนมาเป็นน้องใหม่ในบ้านของเราอ่ะงง
ไม่เอางงไหมยิ่งพูดยิ่งงง
หมายถึงว่านักแสดงทุกคนอ่ะรู้จักกันมาอยู่แล้วไงเราก็แบบเพิ่งมาร่วมงานกับทุกคนอะไรเงี้ยครับก็เป็นกึ่งๆน้องใหม่เหมือนกันแหละ สำหรับทุกคน
จริงๆมันต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงบ้าง
เมื่อกี้ละลายไปบนเวทีแล้วรอบนึง น้องเขากดดันมากน้องลุคคือแบบเก่งเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกของน้องแล้วก็บอกว่าเขาอยากทายทักทายที่บ้านด้วยเนี่ยตอนเนี้ยทักทายได้เลยนะหลายกล้องเลยนะ
อาม่าดูอยู่นะอาม่าดูอยู่หน้าทีวี
ครับอยู่นี่นะครับ
จริงๆเราแนะนำน้องยังไงบ้างหรือดูแลน้องยังไงเพราะว่าน้องใหม่สุด
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวบุ๋นกับเปรมติวเข้มแน่นอน
แล้วเราไปไหนอะพี่เก เราไปไหนอะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่อะไร ก็เดี๋ยวช่วยๆกันครับมีอะไรก็เดี๋ยวถ้าน้อง สงสัยอะไรก็ปรึกษาพี่ๆเขาได้เลย
เรากดดันไหมเรากดดันไหม
ก็นิดนึงครับเพราะว่าพี่ๆทุกคนก็ดูเป็น professional หมดเลยก็แบบผมก็ค่อนข้างแบบเป็นมือใหม่ก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆด้วยแล้วก็ทุกคนด้วย
เรากังวลกับใครไหมหรือว่าใครดูแลเราดีสุดหรือว่าไม่มี
ดีหมดเลยครับทุกคนช่วยๆกันดูแลครับ
เสียงเราดูไม่เต็มใจ
อยู่เป็นอยู่เป็น
พี่ๆทุกคนก็น่ารักมากครับตั้งแต่ช่วยๆกัน
อย่างแซนต้าเป็นไงบ้างลูกกับบ้านใหม่แล้วก็มา ขยับ
ครับ
เป็นไงบ้างกับบทบาทของเรา
ครับผมก็ รู้สึกดีใจมากครับผมแล้วก็มีรู้สึกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงที่เคยร่วมงานกันมาแล้วแล้วก็พี่ที่ไม่เคยร่วมงานกันมาด้วยนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับ
ครับฝากตัวเช่นกันนะครับ
ครับผมก็ รู้สึก
ช็อตเลย
ช็อตเลย
อาม่ามาป่ะเนี่ย
อาม่าทักอาม่า
อาม่าครับสวัสดีครับ ครับผมดีใจมากครับผมแล้วก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
อยากรู้จะทักทายอะไรที่บ้าน
มา
ไม่ทักทายก็ได้ครับผมที่บ้าน
แล้วเป็นยังไงบ้างเราดูแลเพื่อนๆสมาชิกใหม่เรายังไงบ้าง
ครับผมก็ถ้าเกิดว่าในนี้ก็จะมีผมกับพี่เคที่เคยทำงานด้วยกันมาก่อนมีถ่ายซีรีส์ด้วยกันนะครับส่วนคนอื่นๆก็รู้จักกันแต่ว่าอย่างพี่บุญเนี่ยยังไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนตรงนี้ครับ
อยากให้พี่บุญเต็มฝากจะได้ดูเมื่อไหร่
เปรม
ไปครับ นำขึ้นมาได้กันก็ได้โอเคครับ ยังไงครับผมก็ผมและทีมงานทุกคนฝากติดตามซีรีส์เรื่อง Revamp ด้วยนะครับผมอะไรนะ Revamp
The Undead Story
The Undead Story ครับผมพอดีว่าเพิ่งรู้ชื่อเรื่องก็วันนี้เหมือนกันครับผมก็
เซอร์ไพรส์พร้อมกัน
พร้อมกันครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยก็บอกเลยว่าเราเนี่ยจะจัดเต็มเนื้อหาให้มันเข้มข้นมากที่สุดรวมถึงพวกเราทุกคนก็จะพยายามตั้งใจให้เต็มที่ที่สุดครับผมยังไงฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ The Undead Story
insert แป๊บ insert ก่อนครับ
เอามาเก็บหมดไหมฮะเก็บหมดไหมเดี๋ยวผมเบียดให้
พี่บุญเบียด
ได้เดี๋ยวผมบิดอย่างนี้
บิดเกินอันนี้
อ๋อ